สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ และวันนี้เราจะมา Reaction Cover ของหนู NuNew นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้มาในเพลงแบบว่า เพลงเศร้า เขาว่ากันว่าแบบ ชีวิตจริงมันหวาน เวลาร้องเพลงก็เลยต้องเศร้านิดนึง <laughs> นะคะ เพลงวันนี้ที่ NuNew มา cover นะคะ ก็คือเพลงถ้าเราเจอกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง หูมันจะเคลือบทองมาหรือยังไง คือมันเคลือบทองอยู่แล้วแหละ ไปดูเลย โว
จากวันนั้น
้
ที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง
เสียงเด่นมากอ่ะ
ที่เธอไป
โอ
ฉันยอม้รับและเข้าใจ
สวยมาก
ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน ขอพูดใหม่ นี่ไม่ใช่ NuNew นี่คือคิริน คิรินแน่นอน ใช่เลย นี่คือคิรินเลย หุยแต่ว่าเราขอพูดนิดนึงนะ คือแบบเราไม่รู้ว่าเขาอัดเสียงยังไงหรือทำยังไง แต่ว่า เสียง NuNew มันเด่นออกมามากๆเลยอะคือเราชอบนะ อันนี้คือเราชอบนะ คือได้ยินเสียง NuNew แบบชัดดี เพราะว่าเราอะชอบได้ยิน NuNew ร้องเพลงสด ยิ่งถ้าไม่มีดนตรีเลย ถ้าเป็นเสียงอย่างเดียวอะก็คือชอบมาก แล้วอันเนี้ยคือมันเรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียง NuNew ชัดแบบชัดมากๆ เด่นมากๆ แล้วแบบ มันดีอะทุกคน
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเค
โอ
ย
้
ไม่มีใครแทนที่เธอ
เฮ้ย
ได้ เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ
โห เฮ้ยดีมาก
กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหา
โอ้
ยไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้ นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ
โอ้
ยังคงยิ้ม
แป๊บนึงคือแบบอยากจะพูดอะไรเยอะมากแต่ว่าแบบหาจังหวะหยุดไม่ได้เลยคืออยากพูดก็อยากพูดอยากฟังก็อยากฟังแล้วก็แบบพอยิ่งฟังยิ่งแบบฮู้ฮู้ฮู้ ทุกคน คือเพลงเนี้ยคือเขาทำมาแบบว่าเป็นเพลงที่แบบ ต้นฉบับร้องไว้อะคือมันมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคือมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นแบบมีเสน่ห์มากๆพวกแบบ คำปิดท้ายการเล่นคำที่ใช้ตอนสุดท้ายเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของ NuNew อะ ในเวอร์ชัน NuNew อะมันก็เป็นของ NuNew ไปเลยอะคือมันก็เป็นแบบมันก็เป็นเอกลักษณ์ของ NuNew อะท้ายคำแต่ละคำเมื่อกี้คือแบบเราแบบหู หูแล้วแบบมันมีคำนึงเราจำไม่ได้แล้วว่าอันไหนแต่ว่ามันมีแบบใส่เสียงลมเข้ามานิดนึงแล้วมันแบบหูยขนลุกอะทุกคน เฮ้ยดีมากเฮ้ยชอบเวอร์ชันนี้มากชอบมากเราชอบเวอร์ชันนี้มากเลย
ให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง
เฮ้ยดี
สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ทุกคนสังเกตท้ายคำของทุกๆอันเลยนะ คือว่าแบบมัน จะไม่เหมือนต้นฉบับอะแล้วมันก็จะไม่เหมือนใครด้วยอะคือแบบเขาออกแบบมาใหม่แล้วแบบมันดีมาก
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน
โอ้
เข้าใจ
โห โอ้
แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความหมาย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้คือแบบว่า เมื่อกี้ไม่ได้หายใจเลยทุกคน คือจังหวะที่แบบว่ามันสูงแล้วอะแล้วก็แบบวู้แต่ว่ามันยังแบบมันยังสูงอีก มันยังแบบวู้กว่าเดิม แล้วมันก็แบบแล้วมันก็วู้ ขึ้นไปอีก คือแบบ ฉันช็อกเลย หุยดีมาก
เธอจะยิ้มให้ฉันไหม กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได
อุ้ยคำว่ารอเมื่อกี้
้ เสมอ
Oh my god NuNew ดีมากดีมากดีมาก ดีมาก ทุกคนดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆ คือถ้าเกิดว่าโห ถ้าเกิดว่าเราจะร้องเวอร์ชัน NuNew อะถ้าเราจะร้องเพลงนี้ ถ้าเราจะร้องเพลงนี้เวอร์ชัน NuNew ทุกคนเราจะต้องทำงานหนักมากเลยนะ เพราะว่าทุกๆประโยคทุกๆท่อนน่ะ มันไม่ธรรมดาสักอันหนึ่งเลยอะทุกคน คือมันจะต้องมีแบบอะไรสักนิดนึงที่มันแบบ นิดนึงอะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าอยากจะร้องให้มันเหมือน NuNew เป๊ะๆอะทุกคนจะต้องแกะทุกประโยค มันยากมากเลยนะเนี่ย โอ้ my god คือดี เฮ้ยแม่งเอ้ย มันจะไม่ได้อวยนะ แต่คือแบบ อันนี้เราส่วนตัวเลยอะ cover ของ NuNew ทั้งหมดอะเราชอบอันนี้ที่สุดตอนเนี้ย รายละเอียดในการร้องเพลงนี้มันเยอะมากเลยอะเราชอบเราว้าวแบบว้าวมาก แล้วยิ่งท่อนที่แบบ โชว์พลังตอนสุดท้ายอะ หยุดหายใจไปเลยแป๊บหนึ่งคือกั้นหายใจหายแบบไม่กล้าหายใจเลยไม่กล้าหายใจเลยนึกออกไหมแล้วภาพใน MV ก็คือเป็นแบบ clean clean คือเน้นแค่ NuNew แค่ NuNew เลยคนเดียวแค่นั้นพอคือเอาอยู่แค่นี้คือเอาอยู่แล้วแล้วจังหวะที่แบบบิดตาแบบห่างตามามองกล้องนิดนึงแค่นั้นคือแบบโอ้ my god เฮ้ยเราไปดูกันแบบเราไปดูเราไปฟังกันแบบตั้งใจอีกครั้งไหมทุกคน เมื่อกี้จริงๆคือเราดูภาพแต่เราแบบไม่ได้แบบจ้องภาพมากขนาดนั้นนะแต่เราแบบตั้งใจฟังเสียงมากๆเดี๋ยวเรามาดู กันแบบครบๆแบบรวมๆกันอีกสักหนึ่งรอบอันนี้สนองนีตัวเองนะทุกคน อุ๊ย รองเท้าคู่วะเนี่ย
จากวันนั้น ที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป
โอ้โห
ฉันยอมรับและเข้าใจ
เพลงนี้ดี
ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
โอ้ย
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
ดูใส่ ทุกคนขอโทษที่ต้องกดหยุดทุกคนเห็นสายตาเมื่อกี้ไหมมันเป็นสายตาแบบเป็นแบบเหมือนช้อนตานิดนึงอะทุกคนเนี่ย ทุกคนดูสายตานี้
อยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ
โอ้
กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคย จางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ
วู้
ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง
คุณคิริน
สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้า เราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
Oh my god.
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกันฉันเข้าใจ แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความหมาย
โอ้ my god.
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันไหม กันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ
โอ้ ทุกคน เอาจริงๆมันเป็นการฟังเพลงที่แบบว่ามันดีแล้วมันก็แบบ มันอยู่นิ่งไม่ได้มันจะแบบ มันต้องดิ้นอะคือฟังแล้วมันแบบ แบบเนี้ยทุกคน นั่งฟังเฉยๆไม่ได้จริงๆแต่จริงๆอะถ้าเรากลับไปดู cover แรกๆของน้องนะคือน้องอะร้องเพลงเพราะตั้งแต่แรกแต่ทุกวันเนี้ยมันเพราะขึ้นกว่า cover อันแรกอะ มาก แต่ทุกคนลองไปดู cover อันแรกของน้องนะกับ cover อันเนี้ยคืออย่างนี้เลยนะอันนี้คือเพราะแล้วนะแต่อันนี้คืออย่างนี้เลยอะคือแบบ เฮ้ยคือไม่ได้อวยคือไปดูคือจริงๆเป็นคนที่แบบคุณภาพ เราจะไม่บอกว่ามันเป็นพรสวรรค์ทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องก็ต้องแบบ work hard พอสมควรเลยอะ work hard เลยอะที่จะแบบว่าได้มาอยู่ตรงเนี้ยนึกออกปะ เราจะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณภาพ คุณภาพคุณภาพทุกคนนึกออกไหมดีเราคิดว่า คืนนี้เราคงจะฟังเพลงนี้วนทั้งคืน หลังจากที่เขาปล่อยเพลงนี้ตอน1 ทุ่มใช่ไหม ไหนใคร ที่เปิดเพลงนี้วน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  คอมเมนต์หน่อยใคร เราจะเป็นหนึ่งในนั้นทุกคนเราว่าเราคงจะเปิดฟังแบบ เรื่อยๆเลยอ่ะหูชอบมากเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวขอไปฟัง ไปแบบว่าแหกปากโวยวายในห้องน้ำคนเดียวก่อนนะคะโอเคแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบ reaction นี้นะคะ ทำไงคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับ reaction นี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมไปฟังเพลงน้องนะคะบ๊ายบาย